เลยโอ้ยโอ้โหเราก็ มือเร็วซะด้วยสิ โบ๊ะไปนะครับผมหนึ่งทีโบ๊ะไปหนึ่งทีครับผม โบ๊ะบ้าไปหนึ่งทีครับผมมาดูโอ้โหไหลยาวแบบนี้ หวานเจี๊ยบคนดู ดู combo เขาก่อนนะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมโอ้โห scatter อีกสองตัว ยังไงนะครับผม combo นี้ bet สามสิบได้มาพันสองแล้วนะ อือหือ ได้ลุ้นดิครับผม อือหือเกือบไปแล้วนะครับผมนิดเดียว ถ้าลงมาอีกหนึ่งตัวนี่คือแบบลุ้นฟรีเกมเลย หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ดบาทนะครับผม
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
โอเคครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหย่องพาปั่นนะฮะท่านผู้ชมนะครับผม เอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมนะครับผม อ่า โจรสาวนะครับผมโจรสาวนะครับผมของค่ายพีจีนะก็ดูนะครับผมก็ลืมชื่อนะฮะไม่ได้เล่นนานนะครับผมก็ ไปนะครับผมมาดูว่าวันนี้จะจ่ายเท่าไหร่นะครับผมก็ไปลุยกันเลยนะครับผมมาดู ชิวๆไปก่อนนะฮะ ยังไงนะครับผมมาดูมาแล้ววายมาอย่างนี้นะฮะคนดู โอ้โหสวยเลยนะครับผมท่านผู้ชม สวยเลยนะครับผมท่านผู้ชมมา หนึ่งร้อยห้าบาทนะครับผมมาดู แล้วยังไงนะครับผมจังหวะนี้คนดูทุกท่านนะครับผม โอเคนะครับผมรู้เรื่องนะครับผมท่านผู้ชม สองร้อยสิบเจ็ดบาทนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ มาเบสสามสิบเลยแล้วกัน วัดใจหน่อยแล้วกันนะครับผมมาดู ขออนุญาตเลยโอ้ยโอ้โหเราก็ มือเร็วซะด้วยสิ โบ๊ะไปนะครับผมหนึ่งทีโบ๊ะไปหนึ่งทีครับผม โบ๊ะบ้าไปหนึ่งทีครับผมมาดูโอ้โหไหลยาวแบบนี้ หวานเจี๊ยบคนดู ดู combo เขาก่อนนะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมโอ้โห scatter อีกสองตัว ยังไงเนี่ยครับผม combo นี้ bet สามสิบได้มาพันสองแล้วนะ อือหือ ได้ลุ้นดิครับผม อือหือเกือบไปแล้วนะครับผมนิดเดียว ถ้าลงมาอีกหนึ่งตัวนี่คือแบบลุ้น free game เลย หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ดบาทนะครับผม มาดู free game จะลงหรือเปล่าท่านผู้ชม แต่ใจผมอยากให้ free game ลงนะ ใจผมอยากได้ free game จังเลยนะครับผมท่านผู้ชม เอาละนะฮะจังหวะนี้กดเลย ขอหนึ่งตัวเท่านั้น scatter หนึ่งตัวไปเพื่อน โอเค รู้เรื่องกับเบื้องแตกกันไปนี่ครับผมมาดู free game เป็นสามสิบ free game อย่างเงียบเลย หกร้อยหกสิบบาทนะครับผมมาดู โบบากันอีกรอบนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมสวยๆนะฮะเหลือสองฟรีสุดท้ายนะครับผม เอาละนะฮะยังไง สุดท้ายและท้ายสุดนะครับผมสำหรับ free game นะครับผมก็โอเคนะครับผม free game bet สามสิบได้มา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะครับผมก็ถือว่าเฟี้ยวอยู่นะคนดูนะครับผมก็ นะฮะดูอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมมาดูเพราะว่าได้กำไรแล้วผมก็จะพอแล้วนะครับผมคนดูแต่ก็เล่นต่ออีกสักนิดนึงนะฮะ นี่แน่นะครับผมท่านผู้ชม ทุนน้อยแต่แตกร้อยนะครับผมมาดู <laughs> เกินต้านหรือเปล่านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมมาดู โคตรเอาเลยนะครับผมสำหรับโจรสาว พี จี เฮ้ยอย่าบอกว่าเข้านะคนดูโอ้โห ถ้าเข้าอีกนี่บรรลัยละนะฮะคนดู มียับยับแน่เลยนะครับผมสำหรับ free game นะครับผมดู ก็โอเคแล้วกันนะครับผมวันนี้ทุนแค่สามร้อยได้กำไรมา สองพัน กว่าบาทนะครับผม สองพันเก้าร้อย เลยนะครับผมดูก็ถือว่า คุ้มนะวันนี้สำหรับโจรสาว พี จี นะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกระทืบไลค์ด้วยสำหรับวันนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมดูสวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah. And I wanna feel something, but all I feel is pain. I wanna make a change, bad.